แม่ครับ เดี๋ยวพวกผมจะออกไปข้างนอกกันนะครับแม่เอาอะไรหรือเปล่าครับ
แม่ไม่อยากได้อะไรหรอกลูก ป๊อป แม่อยากคุยอะไรด้วยหน่อยแม่ขอคุยด้วยได้ไหม
ได้สิครับแม่แม่พูดมาได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวมายว่า มายไปรอข้างนอกดีกว่าพี่ก็อยู่คุยกับแม่ไปเลยเนาะ
โอเคขอบใจมาก แม่ไม่เรื่องอะไรนะครับทำไมดูกังวลแล้วก็ไม่อยากให้มายเขารู้ขนาดนั้นนะ
แม่อยากขอเงินป๊อปสัก20,000แต่แม่ ไม่รู้ว่าป๊อปมีหรือเปล่าก็เลยกังวลนะลูก
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร ว่าแต่แม่จะเอาเงินไปทำอะไรล่ะครับ
คือ
ไม่เป็นไรหรอกแม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับแม่ นี่เงิน30,000 บาทแม่เอาไปใช้เลยนะครับแม่จะเอาไปใช้กินหรือว่าซื้อของที่อยากได้แม่ใช้ได้เต็มที่เลยแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยแม่บอกผมได้ตลอดเลยนะครับ
ป๊อปแม่เอาแค่20,000พอนะลูกป๊อปเอาคืนไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับแม่แม่เก็บเอาไว้เถอะครับ ยังไงมายเขาน่าจะรอผมนานแล้วอะผมไปก่อนนะครับ
ป๊อปแม่ขอบใจมากนะลูก
ครับแม่ ไปกันเถอะไมค์
คือ แม่เขาคุยอะไรกับพี่เหรอคะ
พอดีแม่เขาขอตังค์พี่ไป20,000นะ แต่พี่ให้เขาไป30,000
เงินตั้งเยอะขนาดนั้นแม่เขาจะไปทำอะไรอะคะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ไม่ได้ถามเขาเหมือนกันนะ แต่พี่แค่รู้สึกว่า ถ้าเขาขอพี่ก็อยากจะให้เขานะ เพราะตั้งแต่เด็กจนโตมาแม่พี่เขาก็พยายามให้พี่ทุกอย่างเลยถ้าพี่ต้องการนะ จริงๆ พี่ดีใจซะอีกนะที่เขามาขอตังค์พี่แบบเนี้ย
ดีแล้วล่ะค่ะ มายก็เป็นห่วงแม่ค่ะแม่เขาดูหน้าตากังวลกังวล มายก็กลัวว่ามันจะมีเรื่องอะไรแล้วเขาไม่กล้าบอกเรา หรือว่าช่วงนี้เราปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียวบ่อยเกินไปหรือเปล่าคะ
พี่ว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
งั้นวันนี้หมายว่าเราไปแค่ตลาดใกล้ๆนี้ดีไหมคะหรือว่าซุปเปอร์ใกล้ๆก็ได้ไปซื้อของแล้วก็มาทำข้าวเย็นกินที่นี่ไม่ต้องไปห้างแล้ว
แบบนั้นก็ดีเหมือนกันจะได้รีบกลับมาหาแม่ด้วย ไป
ไปค่ะ
ไม้ ป๊อปไปทำงานแล้วใช่ไหมลูก
ไปแล้วค่ะแม่ เออ วันหยุดแบบนี้เขาก็ยังไปทำงานนะคะเนี่ยแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม คือแม่หาเงินมาให้ไม้ได้20,000แล้วนะ ไม้เอาไปสิ
ให้มายเหรอคะให้มายทำไมคะแม่
ก็เมื่อวันก่อน แม่ได้ยิน ว่าพ่อไม้จะมาขอเงิน20,000แม่ก็คิดว่าไม้คงไม่มี แม่ก็เลยไปขอเงินป๊อปมาให้ไม้
ว่าไงคะ เหรอคะพ่อ20,000เลยเหรอคะ เออแต่แม่เขา เฮ้ย ก็ได้ค่ะก็ได้ โอเคค่ะ
พ่อไม้จะขอเงินต้อง20,000เลยเหรอ สงสัยจะเดือดร้อน แล้วไม้จะมีให้หรือเปล่า
แหมพ่อนี่ก็นะ เอาเงินมาแอบไว้กับไม้ตั้ง20,000จะไปแอบแม่เนี่ย ถ้าเกิดแม่เขาจับได้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้บ้านแตกหรอกค่ะ โอเคค่ะบัญชีเดิมนะคะ อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอคะแม่ พ่อมายอ่ะเขาไม่ได้โทรมาขอเงินมายหรอกนะคะ เขาโทรมาขอฝากเงินไว้กับมาย20,000ต่างหากเขาจะแอบแม่มายอะค่ะ ไม่ได้ขอเงินมายเลย แต่ก็ ขอบคุณนะคะแม่ที่เป็นห่วงมาย
เอาเหรอ แม่ก็คิดว่าจะมีเรื่องอะไรซะอีก แม่ก็เลย ไปขอเงินป๊อปมาให้
เป็นแบบนี้นี่เองนะครับแม่ ผมก็ว่าอยู่แล้วเชียวเพราะว่าแม่เนี่ยปกติก็ไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วแล้วไม่เคยขอเงินผมเลยอ่ะ ผมเนี่ยดีใจจริงๆเลยนะครับที่เห็นว่าแม่กับเมียผมเนี่ยรักกันขนาดนี้
แม่คะคือ ที่ผ่านมา มายรู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยคุยกับมายเลยถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ มายก็คิดว่า แม่ไม่ค่อยชอบมาย
ไม่ใช่นะมายแม่ชอบมายมาก แต่แม่แค่ไม่กล้ายุ่งกับมายมากกลัวมายจะอึดอัดนะลูก
ยุ่งอะไรกันล่ะคะแม่ ไม่ยุ่งเลยค่ะ จริงๆมายอยากคุยกับแม่ทุกเรื่องเลยนะคะ
งั้นเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยครอบครัวของเราคุยกันให้เยอะๆดีกว่านะครับ เราจะได้รู้ความจริงแล้วก็ไม่คิดกันไปเองด้วยอะ และอีกอย่างนะครับแม่ที่ผมบอกจะไปทำงานจริงๆวันที่ผมหยุดอะ ผมแค่อยากรู้ว่า แม่เอาเงินของเราไปทำอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าวันเนี้ยเราไปกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ดีเลยค่ะ
แม่ไม่ไปดีกว่าแม่กลัวจะรบกวนเวลาของพวกแกหรือเปล่า
ไม่รบกวนอะไรเลยค่ะแม่ แม่ไปด้วยกันเถอะนะคะยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ใช่ครับแม่ และเงิน30,000ที่ผมให้แม่ไปเนี่ยแม่เก็บเอาไว้เลยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาแม่ไปช็อปเอง
ขอบใจมากนะลูกๆ บางทีสิ่งที่เห็นและได้ยิน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไป การคุยกันถามกันต่างหากถึงจะได้รู้ความจริง